ไปไป
ขอดูหน่อยดูแอป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนสุดท้ายธรรมดาต้องโดนกดดันธรรมดาว่ะคนสุดท้ายเอาละว่ะ คนสุดท้ายคนสุดท้ายอ่ะ
เอาเลย
ลงยัง
นั่นครับยาง
ไฟมีไฟส่งให้มา
ยางครับ
โอ้ไก่เนี่ย 3 เมตรเท่ากันครับ3 เมตรเท่ากันผมมาใหม่ครับ
ได้ที่หนึ่ง รางวัลให้กับผู้ชนะปืนหนึ่งกระบอกครับหน้าไม้หนึ่งกระบอกหนึ่งสอง เอ๊ ครับมอบเลยครับเงินรางวัลครับ คนละ300 บาท
300 บาท
ไหนไหนถ่ายรูปครับ อันนี้รางวัลนะครับ
หนูใหญ่ ตอนเช้านะหนูเล็ก หนูรวมส่วนตัว หนูรวมทีม แห่นาค นะครับ
จากทีมเลยนะครับ
อีก4-5 รางวัลแล้วก็สุดท้ายของเหลือจับหมดเลย ใครอยู่ถึงเช้าก็ค่อยมาดูนะครับของรางวัลเยอะนะครับ5 ทุ่ม นะครับ5 ทุ่มออกจากหมายให้มาอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เข้ากินด้วยกันกดเด้อ เนาะ
5 ทุ่ม5 ทุ่มเลทไม่เกินนี้นะครับให้มาทานข้าวกันที่นี่เพราะว่าเราจะทำกับข้าวทานร่วมกันนะครับ5 ทุ่มแล้วก็จะมาแจกรางวัลใครได้หนูเยอะหนูเยอะมันจะมีอยู่สองรางวัลนะครับคือตอนเช้ากับตอน5 ทุ่ม เพราะ
เผื่อคนเขากลับก่อน
ครับใช่ครับเผื่อเขากลับก่อนอาจจะไม่นี่แต่เราพยายามอยากให้คนอยู่ ถ่ายรูปตอนเช้าด้วยครับ คือ5 ทุ่มมาทานข้าวที่นี่นะครับ ก่อนที่เราจะแยก
เอาเป็นว่า5 ทุ่มเนี่ยเรามีรางวัลถ้าใครมาเกินกว่านั้นก็คือไม่ตัด รางวัล
ต่อไปนะครับ
5 ทุ่มมีรางวัล
อย่างที่ผมบอกนะครับหมายนะครับหมายการเข้าหมายนะครับ ผมจะแบ่งเป็น3ทีม นะครับ3ทีม ทีมที่1อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ เดินให้ทั่วเลย สองไปขวามือนะครับขวามือ ทางนี้นะครับไปถึงเชียงยืนก็ได้เลย7 โลนะครับจากนี้ไป สามไปทางนี้นะครับถึงยางตลาด11 โลไปได้หมดเลยนะครับ
ข้างทางมีหนูทั้งหมด
สองข้างทางมีหนูทั้งหมดเลย
เพราะว่าช่วงนี้มันจะไม่เกี่ยวข้าวเยอะ
นะครับ หนูยังอยู่ในข้างทางอยู่แล้วก็มีบางส่วนที่มันแห้งเราก็เดินหาเอา
ใช้ความสามารถเอาครับ
สามทีมแบ่งเลยครับสามทีม
เดี๋ยวเอารถเพราะว่าสมาชิกเขาโอนตังค์มาให้ผม500 บาทผมไม่รู้ว่าผมจะแจกไงนะครับเอาเป็นว่าผมอยากจะดึงให้ทุกคนมาตอนเช้า ผมจะมีรางวัลให้นะครับ ตอนเช้ามันจะเป็นเงินสดนะครับ จะมีรางวัลให้แต่อาจจะไม่รู้ว่าจะเป็นรางวัลอะไรนะครับ แต่เราจะแจกตอนเช้าเป็นเงินนะครับ แล้วก็ค้าที่สมาชิกพ่อค้าเนี่ยส่งมาให้เราก็จะแจกตอนเช้าแล้วก็ตอน5 ทุ่มด้วย หวังว่าทุกคนเนี่ย คงไม่แอบกลับก่อนนะครับคือเราอยากให้แบบมาถึงตอนเนี้ยตอนเช้าเพราะว่าการที่เราจะจากกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ จากกันไอ้ท้ายอ่ะมันเรียกว่ามิตรภาพไอ้ตัวนั้นมันจะซึ้งกันตรงนี้แหละครับพูดถึงว่าโอเคนะครับหวังว่าทุกคนจะอยู่กันถึงตอนเช้านะครับผม แล้วก็5 ทุ่มอย่าลืมมาทานข้าวนะครับใครได้หนูเยอะหนูแบบเจอหนูอะไรเงี้ยก็โทรบอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะได้หนูกลับบ้านกันโอเคนะครับผม
โอเคครับโอเคครับ เจอนะครับเจอที่นี่นะครับเตรียมตัวครับเตรียมตัว
เดินทางเข้าไม้ครับ วันนี้ทีมงานเทพตอก
พอดีไปนี่ก็กินข้าวกันเลย
กลับเช้าครับวันนี้กลับเช้า
เนี่ยก็ต้องทาครับวันนี้ โดนก่อนเลย อยู่ละ ตอกเสียนไอเหรอ ผมเอาไปลองหน่อยไหมตอนเดี๋ยวถ้าสว่างแล้วพอเอามาคืนได้ไหมเนี่ย
เอาดูครับนี่ของแอดมินสองคน
โอ้โห อันนี้มันพวกเรามาจากป่าไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็มีเหรอเผา
เดินไปเก็บเหล้าอันนี้นะครับ
ไปติดต่ออยู่ฟาร์มก็ไม่
สองสามแสดงว่าตัวผู้เดียวตัวนี้อยู่นี่เปล่าของ น้ำป้อมของตัว
มาครับ
ตัวนึงของน้ำป้อมตัวนึง
อันนี้เพิ่งไปซื้อมาจากยางตลาดนะครับนี่
ใช่ครับ
<laughs>
ผมมาตรฐานครับมาตรฐานมาตรฐานมากนะครับมีแต่ไซส์แบบจัมโบ้เท่านั้นนะครับ
ปั๊บปั๊บพอป่านะปลาปลาปลา
แต่ตัวใหญ่มาโชว์
อันนี้ของแอดมินตัดออกไปเลยไม่เกี่ยว
ของแอดมินไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยว
อ้าวมีลุ้นมีลุ้นจาก บ้านโพน บ้านโพนถิ่นผู้ไทย
ชนะเลิศเลิศตัวนี้
เก็บก็ได้โดนไล่ด้วยนะวันนี้นะไปเจอหมาย
เขาดู
ไปเจอหมายบ้วง
ลับแหลกวะมองไหนนี่ นี่สุดอ่ะเนี่ยหัน
เดี๋ยวดูก่อนครับดูก่อน
นี่มีตัวนั้นนะ
ตัวนี้อ๋อนี่
ทั้งขี้ฟ้าทั้งยังมาก
ตัวอ้วน
ไม่มันมีกิโลอยู่อ่ะหนูอ่ะ
ตัวนี้เลย
นี่ พอเยต้องโผหนักกู
นี่ครับผลงาน
ตัวนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่า
ตัวนี้ไม่ได้ครับตัวนี้ไม่ได้
อาศัย
เป่าตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้หนักกว่านี่ นี่มัน
วันนี้สั้นสั้นแต่ว่าสั้นแต่ว่า
สู้หนูตัวนี้
เลขสั้นขยันซอย
สู้หนูตัวนี้ไม่ได้
ความใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ยอมอะไรเรา มีตัวนี้ตันตัวนี้ตันปึ๊บแล้วนี่ตัวเยอะนะ
อ๋อมันได้ทั้งไงทั้งหน่อยเหรอ
นี่ครับผลงานคืนนี้นะครับก็แยกย้ายกันไปเก็บมาจากไหนไม่รู้นะ
รอบแรกรอบแรก
แถวนี้แล้ว
จบแล้ว
ผลงานของเรา
ได้แล้ว
ใส่ยังไงฮะ เป็นแต่ยิ่งนุ่มนุ่มดีเนาะ
อันนี้รางวัลตัวเล็กครับ รางวัลตัวเล็ก
มาไทยเออหนูรูปไทยเลยผมเนี่ย
หนูทุกตัวมีค่าครับหนูทุกตัวมีค่า
เอาหนูรวมยังเนี่ยหนูรวมยังนี่
ไม่เอามากองไว้สิในไทยไหลมันไหลลง
อันนี้เราต้องถ่ายดูรวมด้วย
ไม่เอาให้เห็นว่ามันได้ประมาณไหน
ตัวใหญ่เนาะ
มาเรียน
เอามาโชว์มาโชว์มาโชว์มานับตัวด้วย สถิติปีที่แล้ว112ตัว
เริ่ม
ทยอยมาเดี๋ยวให้ดูรอบครับมีหนูอีกหนึ่งชุด
ข้างหลังจะเป็นพ่วงเลยหุ่นแม่น
วางเลยวางเลย
112ครับ
112ตัวนะครับเมื่อเมืองปีนี้นะครับ
มีขึ้นคืนแล้วเนี่ย
ป้า
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วมาเรื่อยๆครับ
โอ้ยมาเป็นพ่วงคุณ
เป็นพ่วง
อะไรที่งานใดนั่น
งานไหนครับ
ก็ใส่เดียวกันมันซื้อมากเลย
ไอ้บอก
แม่ครับไปต้องกันแล้วครับ3คันอยู่นะ ไปต้องกันครับ
ชุดนี้จะ
มาหมดหรือยัง
ลงหมาย3คันได้อยู่ลงใส่เนาะ
เครื่องรถเหลืออีกคันหนึ่งเดี๋ยวนะนนท์เราค่อยนับว่ามีกี่ตัว
เอาบ้านเดียว
บ
รรยากาศนะครับก่อนจะทำกินกันนะครับ ถ้าเป็นบอลกับพักเครื่องน่าจะ
อันนี้เรียกว่าชัยยามิตรชัยครับ
ผมขอถามความรู้สึกหน่อย
ไม่ธรรมดา
เอาแบบที่เรายิงมาเนี่ย ไม้เป็นยังไงบ้างครับ
ยอมเลย ยอม
มันเล็กสุดแล้วเหรอครับ จนหกโอ้โห
กติกาคือ
กติกาไม่คือ
จบแล้วจบแล้ว
ไอเนี่ยจริงๆว่าเป็นหนูพุกแต่มันไปทำศัลยกรรมมา
จับมาจากในรถหรือเปล่า
ไม่นับนะครับหนูต้องเป็นซิ่งดูซิ่ง
กันหนูที่มาแล้วกันหนูพุกนะครับแล้ว หลายตัวอยู่เว้ย
เอาหนูมาเลยเอาหนูมาลงเลยครับเดนับรอบนะครับ
เอามาเลย
นั้น
โอ้โหของเราดังนั้นตัวน้อยก็มีเสื้อรวดมีสีดเบิร์ด
เป็นสีบ่ได้นะครับนี่บ้านะครับนี่
หายถึงว่างว่า มีห้อยแผลมีห้อยแผล
เนี่ย อันนี้รอดตายมาแล้ว
นั่นน่ะคือว่าที่เขาว่าธรรมดาว่าธรรมดา พอหรอกทีมงานเขากับวันเหมือนนี่แหละ มา นั่นมีตัวน้อยผิดปกติอีกนี่ นั่นนี่รุดออกมาอยู่
ระวังมั่ว
เอา
ภูมิใจนะทุกคนเลย
เรียกนับ
ไม่ได้นะ
ทำได้ไงได้นะโอ้ไปยิ่งโหดจะใส่แตกเอาทุกเอาทุก
ไม่เลยนะนวลเพราะว่ามันรวมกันเชียนไม่หมันขโมยนะมือนี่
อ๋อยังเหลืออยู่เหลืออยู่ยังเหลืออยู่ยังหมด
สั่นตอกล้วนๆนะครับ สั่นตอกล้วนๆนะ126
ตอนนี้
แต้มนะครับคืนแรก
เดี๋ยวมีไผ่ร้อยเอววะดิ
ตอนนี้ยังนำอยู่
มีไผ่ร้อยเอววะดิ
อัน อยู่นี่มันต้องมี อยู่นี่ต้องมี
สั่นตอกนะครับ
ตัวได้เอวแย่หวะไม่ดี
มีไผ่ร้อยเอววะมันเป็นยังไงตัวเอวอาจารย์ ตัวเอวมันเป็นตรงไหน
เป็นไงครับ
เอวมาได้
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
วัน สงสัยผมจะ
มีสายเอวสีเกียรติมากคุณนึงมึง
เดบอกนายแอมหน่อยดิครับเป็นยังไงครับบอกนายแอมหน่อยครับ
เขาได้ร้อยหรอครับ
ยังไม่ได้สักแต้ม
บอกในกล้องได้เลยครับบอกในไลฟ์สดได้เลย
ไม่ ไปจนทั่วสารทิศไม่เคยเจอไปเจอครั้งสุดท้ายก่อน
เป็นไรก็เลย
ได้ยิงตัวเดียวไม่ลง
หนูยาวแต่เลย
มันอยู่ในกระเป๋าเดินไป
เขาชนะเลยดิ
ร้อยเท่าไหร่นะ112 126ใช่ไหม
มาแล้ว
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ครับผม
ความมีของแท้เลยเนาะ นะสมนะสม
โคราชนับเลยครับ
นี่เป็นของโคราชเลย
โคราชมาตัวเล็กไหนตัว
29 30 31 32
เฮ้ยยังไม่เบียดโอ้โหมันเอาจะข้างวงอยู่ดูเอาข้างวงอยู่ ไอ้หนุ่ยเอาไปตรงไหน
35
สารภาพไปเลย
7 3 8 3 9 40 4
เดียวไหมเนี่ย
2 4 3
เกิน
2 8 8
เขาไปซื้อมา
เดี๋ยวนะส่งอีกผม
150แล้วนะครับ
นลินนี่น่ะนลินนี่น่ะ นลินมาเลย
นะสมหน่อย
ลากไปแล้ว
กดเลื่อนกาฬสินธุ์ครับผม
น่าสม โอ้โห
อันนี้ขับไปถึงฟาร์มโคราชหรือเปล่า
เดี๋ยว รอบสองต้องมีแก้มือกันละ ใส่ไปมากันละ
เครื่องคืนนี่นี่
ได้เท่าไหร่แล้วครึ่งคืนได้162
162ครับตอนนี้
ตอนนี้ทำไมแล้วครึ่งไม้ช่วงมาดู
แม่พูดถึงว่าเขาเจ้าจะสั่งน้ำหนัก
มาแต่โคราชต้องไหลแล้วล่ะ
ผมมาจะบ้าน
ปีนี้ยังขับใส่
ที่นี่ใช้กันอยู่นี่ครับ
จัดอยู่ถนนร่วมอยู่ถนน
ตอนนี้ผมดูแล้วนะ
โอ้พี่บางงี้หลายบางพี่หลายพี่บางงี้
เอาหมอนี่นะ เอาหมอนี่ตั้งตัวประมาณนี้กำลังสวยนี่กำลังสวย
ก็เป็นการรวมคน
มันรักษาอย่างเดียวมีหน่อย
คน รักสั่นตอกต้องพูดว่ารวมคนรักสั่นตอก
คุณหมอแต่ว่าแก๊ส
อยากไปรับเสียดาย
ว่านะไม่ลอก กินหนังเลยหนังมันเลยอร่อย กินตัวมันเนี่ย
ฟ้าบัว มาเด้อมาเด้อพี่ ตกแต้มเด้อวันนี้ ทางลูกทีไม่เคยไป ทางมันไปยากเดียว
กาแฟมีนะนะ
เหลี่ยม ใส่บัว มีเหลี่ยม
แกงส้ม แกงส้ม แกงส้ม
ใช่ครับแล้วก็ผัดใส่ถั่วงอก
ผัดใส่ถั่วงอก ไม่กินหน่อยครับ
พี่ป้อม ใครมีถั่วงอกมันจะผัดหนูใส่ถั่วงอก เร็วๆใครมีถั่วงอกมา
อย่ายาวเป็นตอนนะ
จะผัดหนูใส่ถั่วงอก
ผัดหนูใส่ถั่วงอก
อยากชิม ผัดหนูถั่วงอก
มันต้อง ต้องตังออกเลย ต้องตังออกแม่นตาม
มาเช็คกินให้กินอาจารย์
น้ำใส มัน